ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนประกอบของลูกตาเรานะคะ จะเห็นจากส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่า จอตาหรือว่าเรตินานั่นเองจะเป็นส่วนที่รับภาพนะคะ อันนี้เริ่มจากตรงนี้เลยคือกระจกตา ตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นรูม่านตาค่ะ ตรงนี้เรียกว่าเลนตา ตรงนี้เป็นม่านตา แล้วตรงนี้ สองตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ากล้ามเนื้อตาค่ะ การทำงานนะคะ กล้ามเนื้อตา ส่วนนี้นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดลูกตาเพื่อรับแสง และป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับตานะคะ สองนะคะ กระจกตา ส่วนนี้ อยู่ส่วนหน้าสุดของลูกตา มีลักษณะโค้งนูนและใส ทำให้แสงจากภายนอกผ่านเข้าไปในลูกตาได้ ม่านตานะคะ อยู่ตรงนี้นะ ม่านตานะคะ คือส่วนของตาที่ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่เข้าสู่ตา รูม่านตา ตรงนี้ เป็นช่องกลางม่านตานะคะ ที่จะทำให้แสงผ่านเข้าสู่ตาได้ ส่วนเลนตา คือแก้วตามีลักษณะนูนคล้ายเลนนูนทำหน้าที่รวมแสงให้ไปตกบนจอตาหรือเรตินา ส่งมาอย่างนี้นะคะ จอตาหรือเรตินาเนี่ยนะคะ คือผนังชั้นในสุดทำหน้าที่ เป็นจอรับภาพนะคะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ ฟิวมาจากไหน เฮ้ย นี่มองไม่เห็นน่ะ ทำไมมองไม่เห็นวะ ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
คุณหนูคะ ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะ คุณหนูเนี่ยเป็นสายตาสั้นนะคะ มีความผิดปกติทางสายตานะ เป็นสายตาสั้น สายตาสั้นเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดจากการที่อ่ะคุณหนูลองดูนะ เกิดจากการรวมแสงของตาเนี่ยมากเกินไปเมื่อเทียบกับความยาวของลูกตาคุณหนูเนี่ย ทำให้คุณหนูเนี่ย
ครับครับ
ไม่สามารถมองไกลชัด เพราะว่าเกิดจากลูกตาเนื่องจากมีขนาดลูกตาเนี่ยยาวเกินไปใช่ไหมคะ เมื่อวัตถุที่อยู่ไกลเนี่ยแสงเนี่ยจะรวมกันถึงก่อนที่จะถึงจอประสาทตา
อื
ทำให้คุณหนูเนี่ยมองระยะไกลไม่ชัด
ม
คุณลองมองไปข้างไกลๆดิคุณออกมองเห็นไหม
ไม่เห็นครับไม่
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่ชัดเลยครับ
ไม่ชัด โอเค แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย แสงจากวัตถุที่อยู่ใกล้เนี่ย จะรวมกันใกล้จอประสาทตา เพราะฉะนั้นเวลาคุณหนูมองใกล้ๆเนี่ยจะมองชัด
ใช่ใช่
เห็นหน้าหมอไหม เห็นหน้าหมอไหม
เห็นเห็นครับ
เห็นใช่ไหม เห็นชัดใช่ไหมใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่มีสายตาสั้นเนี่ย ก็จะมองใกล้ชัดเจนมากกว่าการมองไกล
ใช่ใช่
ถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาใช่ไหม
ใช่เลย
คุณหนูต้องการการแก้ใช่ไหมเพื่อจะได้มองไกลชัด
ใช่ใช่
คุณหนูต้อง ใส่แว่นตา ซึ่งแว่นตาเนี่ยต้องเป็นเลนส์เว้า เพราะอะไร เพราะเลนส์เว้าเนี่ยทางเราก็สั่งตัดมาให้คุณหนูแล้ว เลนส์เว้าน่ะจะช่วยลดการรวมแสงที่มีมากเกินไป เพื่อให้สามารถมองเห็นระยะไกลได้ โอเค คุณหนูลองดู
อืม อ่า อะไรหมอขอบคุณครับ เฮ้ยลืมไป เฮ้ยไม่ชัดไม่ชัด เฮ้ย
ตั้งแต่ตาจากไปเนี่ย บ้านเบิร์ลกโอ้ ไม่ได้เรื่องเลย อะไรเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็น สงสัยแว่นไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ไม่เห็น เก็บไว้ก่อนนี่คุณหมอที่รักษาคุณตาหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณยายจำได้ด้วยเหรอ
นี่ไม่แก่ลงเลยนะ
ฉีดโบท็อกซ์ทุกวันนะคะ
วันหลังเอามาให้ยายบ้างนะ
ได้ค่ะ คุณยายคะวันนี้ มีปัญหาด้านสายตาใช่ไหม
ใช่
อ่าถอดแว่นถอดแว่นก่อนดีกว่าไหมคะ
รู้สึกว่าแว่นนี่จ้า
มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ ค่ะ คุณยายเนี่ย เดี๋ยวหมอจะต้องให้คุณยายเข้าใจก่อนว่า เมื่อคนเราเนี่ยมีอายุมากขึ้น ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วหลาน
อืม นั่นแหละค่ะ โดยคนทั่วไปนะคะ จะปกติที่มองได้ดีทั้งใกล้และไกลเนี่ย จะเริ่มมองไม่ชัดแล้ว เพราะว่าสายตาเราเนี่ยเกิดจากการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อตาที่ใช้ในการมองใกล้เนี่ย ซึ่งต่างจากสายยาวโดยสายตายาวเนี่ย มันจะมีทั้งโดยแต่กำเนิดกับสายตายาวตามอายุ อย่างที่คุณยายเป็นอยู่เนี่ยเอาคุณยายลองมองไปไกลๆสิคะ มองเห็นชัดไหม
โอ้ยยายเห็นยันฝั่งธนน่ะหลาน
โอ้ค่ะ คุณยาย เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณยายก็จะมีปัญหาด้านสายตายาว แต่ไม่ใช่สายตายาวโดยกำเนิด เป็นสายตายาวที่เพิ่งเกิดจาก การเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อตา ค่ะ จากนั้นนะวิธีแก้ใช่ไหมคะ วิธีแก้ก็คือเราได้ทำการตัด อันนี้แว่นแว่นเก่าของคุณยายใช่ไหมคะ มันเป็นเลนส์อะไรคะ เลนส์ดำนะคะ อันนี้มันมันจะมองไม่ค่อยเห็นทางค่ะ ทางก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอนนี้นะคะหมอได้ทำการตัดแว่นให้คุณยายใหม่ ซึ่งเป็นแว่นโดยใช้ เลนส์นูนค่ะ จะสามารถช่วยเอ่อลดนะคะ ลดการ เอ้ย พูดผิด เพิ่มการเริ่มการรวมแสง เพื่อที่จะสามารถมองเห็นได้ดีขึ้น อ่ะคุณยายลองใส่ดู
อืม
ชัดไหมคะ
ชัดขึ้นเยอะเลย
มองมองใกล้ชัดใช่ไหม
ชัดชัด
เอามองไกลมองไกล
มองไกลก็ไม่เห็นฝั่งธนแล้ว
เออเอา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 แว่นออกเอาแว่นออก มองไกลมองไกล
อ้าวฝั่งธนอยู่แค่นี้เอง
อ๋อค่ะ โอเคแล้วนะคุณยาย
โอเคโอเค
ค่ะค่ะเดินทางกลับบ้านเอาแว่นไปด้วยค่ะแว่นไปด้วย
โอเคลืมลืมลืม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากวันหลังเจอกันนะ
จ้าจ้า จ้า
ถึงน้องแมนสุดที่รัก พี่อยากบอกน้องแมนว่า พี่ตกหลุมรักน้องแมนตั้งแต่พบกันครั้งแรกที่สุสานศพไรญาติ ปากของน้องช่างอวบอิ่มดังลูกโป่งใส่น้ำ ใบหน้าของน้องก็บานเหมือนกับดอกลิลลี่รับลมหนาว กายน้องก็อ้วมท้วมคล้ายกับต้นกระบองเพชรที่เก็บน้ำไว้เต็มปริ แต่พี่ก็ยังรักทุกๆอย่างที่เป็นตัวน้องนะ ด้วยรักและความห่วงใยจากพี่อูด
ไปไหนแล้วไฟเหลืองไม่เห็นเหรอไฟเหลืองเดี๋ยวก็โดนรถชนตายหรอก
ไฟเขียวอย่ามาเถียงดิบอกไฟเขียวก็เขียวดิเฮ้ย
อ่าครับวันนี้มาพบกับอาจารย์อู๋นะครับเราจะมาอธิบายเรื่องตาบอดสีกันครับตาบอดสีเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามชนิดนะครับคือ ตาบอดสีแดงตาบอดสีเขียวแล้วก็ตาบอดสีอะไรครับตาบอดสีน้ำเงินอ่าจากแต่จากกรณีของคุณตีเมื่อกี้นะที่รถคว่ำเนี่ยเขาตาบอดสีแดงนั่นเองครับ การที่เราตาบอดสีแดงเนี่ยครับก็คือทำให้เราจะมองเห็นสีแดงเป็นสี สีเทาครับ แล้วแล้วเมื่อมองเห็นสีแดงเป็นสีเทาเนี่ยจะมีผลต่อสีเหลืองครับ สีเหลืองเนี่ยจากองค์ประกอบมันก็คือสีเขียวผสมกับสีแดงนะครับ การที่มองเห็นแดงเป็นสีเทาทำให้มองเห็นสีเหลืองเป็นสีเขียวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในไฟจราจรที่มีสามสีก็คือสีแดง สีเขียว และสีเหลืองเนี่ยจะทำให้เอ่อคุณตีเนี่ยมองเห็นแค่สองสีครับ นั่นคือสีแดงมองเห็นเป็นสีเทา สีเขียวก็มองเป็นสีเขียว ส่วนไฟเขียวส่วนไฟเหลืองเนี่ยก็จะมองเป็นสีเขียวนั่นเองครับทำให้คุณตีเนี่ยคิดว่าไฟเขียวไฟเหลืองเนี่ยเป็นไฟเขียว ก็เลยไม่หยุดรถ นั่นเองครับ
ครับสวัสดีครับว่าวันนี้จะมาผสมแสงครับเป็นงานผสมระหว่างแม่แสงทั้งสามแม่ทั้งสามแสงนะครับก็คือมีสีแดงนะครับ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินครับนี่ครับ นี่ครับตอนแรกเลยก็คือเราจะเอาสีแดงนะครับ เป็นตัวเริ่มนะครับ แล้วเราก็จะเอาสีแดงมาผสมกับสีเขียวนะครับ เราก็จะเห็นเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนเป็นสีสีเหลืองครับ ตรงกลางนะครับมาดูครับจะกลายเป็นสีเหลืองครับผม เมื่อเราสีน้ำเงินมาผสมเพิ่มนะครับ ตรงกลางเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นสีขาวนะครับ เขียวไปนะครับ นี่ครับตรงกลางเราเห็นเป็นสีขาวนะครับ บริเวณที่แดงผสมกับเหลืองเราก็เห็นเป็นสีแดงผสมกับเขียวนะครับ เราเห็นเป็นสีเหลือง แล้วบริเวณที่น้ำเงินผสมกับแดงเห็นเป็นสีม่วง บริเวณที่เขียวผสมกับน้ำเงินเราเห็นเป็นสีฟ้าครับ แล้วตรงกลางเนี่ยเห็นเป็นสีขาวครับผมเป็นแสงขาวเหมือนแสงอาทิตย์ปกตินะครับ นี่ครับ
ถ่ายมันไหม
เฮ้ย เป็นไรไหมเนี่ย
เฮ้ยหมอหมอหมอ
มีใครเป็นตายอะไรไหมอะ
เฮ้ย